สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้พาชมครับ เหรียญรวยชนะจน เก้าสิบเก้า นะครับ ดูความสวยงามครับ วันนี้ชมด้านหน้านะครับ ดูคร่าวๆกันครับผม เหรียญแรกเนื้อนวะนะครับ ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบๆนะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษครับ เหรียญที่สองนะครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ลงยาน้ำเงิน ลงยาจีวรนะครับ เหรียญที่สาม เนื้ออัลปาก้าเช่นกันนะครับ ลงยาส้มนะครับ เหรียญที่สี่ครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ลงยาลายธงชาติครับผม แล้วก็เหรียญที่ห้าครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ สวยๆทุกเหรียญเลย สวยๆทุกเหรียญเลยนะครับ วันนี้รับชมกันแค่นี้นะครับ วันหลังเราเจาะลึกกันเข้าไปว่าแต่ละเนื้อเป็นแบบไหนบ้างนะครับ สวัสดีครับ